เมาท์สนั่นพชร์อานนท์เล่าวีรกรรมสุดแสบแฉนักแสดงชื่อดังคนนี้ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังของวงการเลยก็ว่าได้สำหรับพชร์อานนท์และก่อนที่จะมาเป็นผู้กำกับเหมือนทุกวันนี้ ยังเป็นแมวมองพาหนุ่มหล่อสาวสวยเข้าวงการมาแล้วหลายๆคน แถมยังปั้นให้เป็นดาว ล่าสุดเจ้าตัวได้มีการออกมาแชร์ประสบการณ์การทำงานผ่านรายการแชร์โลมา โดยมีนิกกี้ณฉัตรเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งนิกกี้ก็ได้ถามพชร์ว่าตั้งแต่ปั้นดารามาเยอะๆเนี่ยภูมิใจใครสุด พชร์ตอบแบบไม่ลังเลเลยว่านิกคุณาทิพย์หัวเราะ ไม่พูดเล่น ไอ้นิกไม่ได้รักมาก รักทุกคนแหละ นิกคุณาทิพย์ได้ค่าตัวเกือบล้านทำไมให้เยอะ ก็เห็นมันไปเซ็นสัญญาอยู่กับเราไง เราก็ต้องเลี้ยงเด็กเราไว้ แต่ตอนหลังมันดื้อไปหน่อย เขาไม่ได้ดื้อเขาแค่มีแฟน ไม่ มันดื้อจริงๆ บอกว่าห้ามแต่มันทำ สั่งห้ามคบคนนี้ มันก็ต้องดูว่าคบแล้วภาพมึงดูดีก็ไม่เป็นไรไง ไปคบแล้วมันเป็นยังไง มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วไง เราไม่ได้ว่าผู้หญิงไม่ดีนะ แต่เราไม่อยากให้คบ เพราะมันคนละรุ่นกัน ในเมื่อมึงไม่ฟังกู ก็ตัด ก็หยุด ทำงานด้วยกันแค่นั้นเอง แต่แฟนมันก็มีมาตลอดนะ ตั้งแต่มันเข้าวงการมา แต่จำได้ว่าเมื่อก่อนมันมีแฟนแล้วพี่ก็งอนมันครั้งหนึ่งแล้วไม่เคยมีงอนมันเรื่องแฟนเลย มันไม่มาทำงาน มันอยู่กับแฟนมันแล้วโกหกกูว่าไปเกณฑ์ทหาร แล้วเรามารู้ เราก็โกรธมัน เขาถ่ายหนังกันอยู่ที่ภูเก็ต แต่แฟนมันบอกฉันเองว่าเขาไม่ได้มาเกณฑ์ทหารหรอกพี่พชร์ เขามาหาหนู หลังจากที่มันเลิกกันแล้วอ่ะ ฉันก็ยิ่งโกรธเลย กองถ่ายกูเสียหายนะมึง ยกกองไปถ่าย มึงไม่มาถ่าย